รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม พบกับชัดเป็นประจำอีกเช่นเคยนะคะ ในรายการเกษตรช่อง ห้า พัฒนาชุมชนค่ะ กับการที่เราจะมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับด้านการเกษตร งานด้านอาสาและสิ่งแวดล้อม เพื่อให้เราได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาชุมชนอย่างยั่งยืนไปด้วยกันค่ะ ช่วงอาสาอัปเดตวันนี้ค่ะชัดจะพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวของเกษตรทฤษฎีใหม่นะคะ ที่สามารถนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวัน สร้างรายได้ได้ด้วยค่ะ ไปชมพร้อม ๆ กันค่ะ คุณผู้ชมคะอาสาอัปเดตวันนี้ค่ะ เราอยู่กันกับเรื่องราวของการประยุกต์เอาเกษตรทฤษฎีใหม่ค่ะ มาปรับใช้เพื่อสร้างเป็นรายได้ได้ด้วยปกติแล้วเราจะเห็นการน้อมนำไปใช้นะคะ ในส่วนของชาวบ้านแล้วก็เกษตรกร แต่ว่าวันนี้ค่ะ มาดูในภาคส่วนของทหารกันบ้าง ซึ่งผู้ที่จะมาให้ข้อมูลกับเราในวันนี้ค่ะพลโทชัยวิทย์ชยาภินันท์ผู้ทรงคุณวุฒิพิเศษสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ท่านคะก่อนอื่นขออนุญาตเรียนถามค่ะ ถึงเรื่องของเกษตรทฤษฎีใหม่เรานำเอามาปรับใช้กับที่นี่ยังไงคะท่าน
คือ ก่อนอื่นต้องเรียนก่อนนะครับว่าเกษตรทฤษฎีใหม่ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าเนี่ยนะครับเป็นการพิจารณาการจัดสรรการใช้พื้นที่
ค่ะ
ให้เกิดประโยชน์มากที่สุดไม่จำเป็นว่าจะต้องใช้ในพื้นที่ที่มีท้องไร่ท้องนาอย่างเดียว
อา
เนี่ยครับเป็นการประยุกต์ใช้ในพื้นที่ในเมือง
ค่ะ
หน่วยทหารเนี่ยนะครับที่เรามาดำเนินการทำโคกหนองนาโมเดลหรือเกษตรทฤษฎีใหม่เนี่ยนะครับเราใช้ที่กองพันระวังป้องกันสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม ซึ่งเป็นหน่วยทหารที่อยู่ในเมืองแล้วก็พื้นที่ของของทหารก็ไม่มากมายนัก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็เลยนำเกษตรทฤษฎีใหม่เนี่ยมาประยุกต์ใช้ เพื่อวัตถุประสงค์ที่หนึ่งนะครับก็คือ เราต้องการให้ทหารกองประจำการที่มาอยู่ที่นี่สองปีแล้วก็กำลังพลที่รับราชการที่นี่
ค่ะ
เขาได้มีองค์ความรู้ในการจัดสรรพื้นที่ใช้ประโยชน์ทางการเกษตรนะครับเพื่ออีกหน่อยเขาสามารถไปประยุกต์ใช้ที่บ้านเกิดเขาได้
อืม
ถ้าทหารกองประจำการอยู่ที่นี่สองปีหลังจากฝึกและเสร็จแล้วเนี่ยฮะเขามาสัมผัสแล้วก็มาทำงานกันในพื้นที่ที่เป็นแปลงเกษตรทฤษฎีใหม่หรือโคกหนองนาโมเดลเนี่ยฮะพอปลดประจำการไปแล้วเขาจะได้เอาความรู้นี่ไปพัฒนาพื้นที่เขา
ค่ะ อ๋อค่ะ
นะครับ เป็นการสร้างองค์ความรู้นะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งเนี่ยนะครับ หลังจากที่ทำโคกหนองนาโมเดลแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะทำให้น้องๆผู้นี้เห็นได้เลยว่าเราสามารถทำเกษตรในชุมชนเมืองหรือเกษตรคนเมืองได้
อืม
ไม่จำเป็นจะต้องใช้ที่มากมายแต่เราสามารถปลูกผักไว้รับประทานเองไว้แจกจ่ายหรือไว้จำหน่ายได้
ว้าว
นะครับ
โคกหนองนาโมเดลเหรอคะท่านอะ
ครับผมครับ
อยากทราบถึงรายละเอียดค่ะว่าจริงๆแล้วตั้งแต่ขั้นตอนการเริ่มต้นเลยค่ะ การเผยแพร่องค์ความรู้ตรงนี้จนถึงขั้นตอนการนำไปปรับใช้รายละเอียดเป็นยังไงบ้างคะ
ครับขั้นตอนแรกนะฮะก็คือเรามีพื้นที่ที่ว่างอยู่จำนวนไม่มากนัก
ค่ะ
ก็เลยใช้จิตอาสาเนี่ยครับเอาองค์ความรู้ด้านโคกหนองนาโมเดลนะครับเพราะที่นี่นะครับเราเป็นชุมชนเมืองนะครับก็พยายามใช้พื้นที่ให้ เกิดประโยชน์มากที่สุดแล้วก็เป็นการประยุกต์ใช้นะครับพื้นที่ตรงนี้ประมาณไม่กี่สิบตารางวาเนี่ยแต่เราทำให้เห็นได้ว่าจัดสรรพื้นที่เป็นแหล่งน้ำ ปลูกเกษตรทำเป็นที่อยู่อาศัยหรือที่พักผ่อนได้
อ๋อ
นะครับพื้นที่ในในเมืองเราไม่สะดวกในการปลูกข้าว
ค่ะ
เราก็ทำหนองน้ำได้เลี้ยงปลาได้แล้วก็ปลูกพืชผสมผสานได้
ค่ะ
แล้วก็อีกพื้นที่หนึ่งก็เป็นที่อยู่อาศัยก็ได้เป็นพักผ่อนก็ได้
อืม
นะครับเป็นที่พักผ่อนที่อ่านหนังสือได้ทั้งนั้นเลยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เรามีการปลูกผักเกษตรที่ว่าเป็นเกษตรอินทรีย์นะครับปลอดสารพิษนะครับเพราะฉะนั้นรับประทานเข้าไปมีความปลอดภัยได้แน่นอนนะ
โอ้โฮ
นะครับ
เพราะฉะนั้นหมายความว่าใครที่อยู่ในพื้นที่เมืองเนี่ย ถ้าเกิดว่าสามารถจัดสรรปันส่วนพื้นที่ทั้งที่อยู่อาศัยแบ่งมาสำหรับการทำเกษตรทฤษฎีใหม่ คือทุกคนสามารถทำได้
ใช่ครับทำได้เลยครับ
นะคะแล้วก็โมเดลโคกหนองนาโมเดลก็คือเป็นเหมือนกับต้นแบบให้ทุกๆคนเนี่ยสามารถนำเอาองค์ความรู้ตรงนี้ไปประยุกต์ใช้ที่บ้านตัวเองได้ ตรงนี้เรามีการเผยแพร่องค์ความรู้ไปในชุมชนรอบข้างไหมคะ
มีครับก็ตรงนี้นะครับเป็นเป็นพื้นที่ต้นแบบประชาชนเข้ามาดูได้
อืม
นะครับแล้วก็หลายหลายครั้งเนี่ยเราจะมีการจัดกิจกรรมจิตอาสาเรียกว่าจิตอาสาพาทำครูพาทำ
ค่ะ
ก็เชิญประชาชนมาลงมือทำด้วยกันเลย
โอ
ในพื้นที่ตรงนี้นะครับ
้ ค่ะ
เราสามารถที่จะนำพวกเศษอาหารเนี่ยนะครับที่เหลือจาก รับประทานอาหารจากโรงเลี้ยงเนี่ย
ค่ะ
เอามาแปลงสภาพให้มาเป็นปุ๋ย
โอ้
เป็นอาหารปลาได้ด้วยนะครับ
คือครบวงจรเลย
ครบวงจรครับผมนะครับ
นะคะ ขออนุญาตเรียนถามถึงความรู้สึกค่ะว่ารู้สึกยังไงบ้างที่ได้มาเป็นส่วนสำคัญในการเผยแพร่องค์ความรู้นี้ให้กับคนรุ่นใหม่อะค่ะ ให้เขาได้มีความรู้ตรงนี้ติดตัวไปใช้
ครับอันนี้สำคัญเลยนะครับคือเป็นภารกิจของจิตอาสาพระราชทานและจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ ที่ผมไปอบรมกันมา
ค่ะ
เราได้องค์ความรู้แล้วเราก็มีหน้าที่นำความรู้ของพระเจ้าอยู่หัวมาเผยแพร่ให้ประชาชนเอาองค์ความรู้ไปเป็นเมล็ดพันธุ์ไปให้คนอื่นเขาได้รับทราบเพาะพันธุ์ต่อไป นะครับอีกหน่อยบ้านเราจะได้เขียวไปด้วยกันทั่วเมืองครับผม
ค่ะ เราได้ฟังเรื่องราวของที่มานะคะ รวมถึงองค์ความรู้ว่าเราสามารถนำไปต่อยอดนะคะ แล้วก็ใช้นะคะ เพื่อขยายผลทำเป็นเกิดทั้งรายได้แล้วก็ผลผลิตอย่างไรบ้าง กับเกษตรทฤษฎีใหม่ตรงนี้ ช่วงนี้ขอขอบพระคุณค่ะ พลโทชัยวิทย์ ชยาพินันท์นะคะ ผู้ทรงคุณวุฒิพิเศษ สำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมค่ะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ช่วงนี้ฉันอยู่กับแขกรับเชิญกิตติมศักดิ์อีกท่านหนึ่งค่ะ ผู้ที่จะมาให้ข้อมูลเราเกี่ยวกับเรื่องของการนำเอาเกษตรทฤษฎีใหม่มาปรับใช้ในพื้นที่ในเมือง ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะคะ อยู่กับพันเอกพิสิทธิ์ตันกำเนิด ผู้บังคับกองพันระวังป้องกันสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ก่อนอื่นเลยขออนุญาตเรียนถามท่านค่ะ
ครับ
ถึงภารกิจของที่นี่ค่ะว่าทำอะไรกันบ้างคะ
ครับสำหรับกองพันระวังป้องกันสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมของเรานะครับ
ค่ะ
เรามีภารกิจในการรักษาความปลอดภัยที่ตั้ง สองพื้นที่ด้วยกันนะครับในพื้นที่แรกเนี่ยเราก็รักษาความปลอดภัยพื้นที่ศาลาว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับสำหรับพื้นที่ที่สองเนี่ยเรารักษาความปลอดภัยที่ตั้งของสำนักงานปลัดพื้นที่ศรีสมานครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
และในเรื่องของการทำการเกษตรล่ะคะ จุดเริ่มต้นค่ะ เริ่มต้นได้อย่างไรคะ กับองค์ความรู้ของเกษตรทฤษฎีใหม่
ครับก็ต้องเรียนนะครับว่าสำหรับพื้นที่ที่เป็นที่ตั้งของหน่วยเนี่ยก็คือกองพันระวังป้องกันสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมเนี่ย เป็นพื้นที่ที่อยู่ในชุมชนเมืองนะครับ
ค่ะ
เราก็ต้องเข้าใจความเป็นชุมชนเมืองก่อนว่า พื้นที่ส่วนใหญ่เนี่ยมันมีความจำกัดในเรื่องของเป็นพื้นที่สิ่งปลูกสร้างซะเป็นส่วนใหญ่
ค่ะ
เราก็ต้องบริหารพื้นที่ที่มันมีอยู่น้อยนิดเนี่ยให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดนะครับเราก็นำองค์ความรู้นะครับทั้งในเรื่องของศาสตร์พระราชาแล้วก็เกษตรทฤษฎีใหม่ มาประยุกต์ใช้กับพื้นที่ของเราครับ
ค่ะ เริ่มต้นเลยอะค่ะ แรกเริ่มเลยในการที่เราปรับพื้นที่ พื้นที่ที่มีจำกัดเนี้ยค่ะ มา มาทำเรื่องของการเกษตร เราเริ่มจากอะไรคะ
ก็เริ่มจากการวิเคราะห์พื้นที่ก่อนนะครับทั้งในเรื่องของขนาดของพื้นที่นะครับในพื้นที่ทำการเกษตรของเราเนี่ยจริงๆแล้วเรามีพื้นที่อยู่เล็กมากเพียงแค่หนึ่งร้อยเก้าสิบสองตารางวาเท่านั้นนะครับ
ค่ะ
เราก็ต้องจัดพื้นที่ให้ เกิดประสิทธิภาพมากที่สุดแล้วก็เราก็จัดพื้นที่ให้เป็นพื้นที่บางส่วนให้เกิดเป็นพื้นที่ในการทำกิจกรรมเรื่องของการปลูกนะครับแล้วก็พื้นที่ในเรื่องของการอนุบาล
ค่ะ
พื้นที่ของการเรียนรู้พื้นที่ของการทำปุ๋ยนะครับแล้วก็ทั้งหมดทั้งมวลนี้เราก็ปรับให้เกิดความเหมาะสมนะครับให้มากที่สุดนะครับ
ค่ะ เห็นท่านบอกว่าการประยุกต์เอา เอาองค์ความรู้ตรงนี้ค่ะ ไปใช้ในพื้นที่แปลงเกษตรเนี่ย ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นพื้นที่ที่ ที่เห็นอยู่ทางด้านหลังนี้เท่านั้นนะคะ แต่ว่ายังมีการประยุกต์พื้นที่แคบๆ อย่างเช่นที่ไหนบ้างคะท่าน
ก็เป็นนโยบายของท่านปลัดกระทรวงกลาโหมนะครับท่านได้ให้แนวทางไว้ในการที่จะใช้พื้นที่ ให้เกิดประโยชน์มากที่สุดเป็นเป็นที่ทราบกันดีว่า ในพื้นที่ของ ทหารเราเนี่ยวิถีชีวิตในกรุงเทพเนี่ยเขาอยู่กันตามตึกตามอาคารนะครับ จะมีพื้นที่เพียงเล็กน้อย เราก็ใช้พื้นที่เพียงเล็กน้อยเนี่ยให้เกิดประโยชน์มากที่สุด เราใช้พื้นที่แปลงเกษตรทางด้านหลังเนี่ยของเราเนี่ยถึงแม้มันจะเป็นจุดเล็กๆเนี่ยเป็น center ครับ center ในการที่อนุบาลพวกกล้าไม้ต่างๆเนี่ยแล้วเราก็นำกล้าไม้เนี่ยกระจายไปปลูกยังพื้นที่ชุมชนหรือว่าแฟลตหรือว่าที่พักอาศัยของข้าราชการของสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมนะครับ
อืม
ทุกวันนี้เนี่ยตรงนี้เปรียบเสมือนเป็น center แล้วก็กระจายพืชพันธุ์หรือว่ากระจายกล้าเนี่ยไปปลูกยังพื้นที่ต่างๆ ข้าราชการที่อยู่ตามพื้นที่ต่างๆเนี่ยก็จะเก็บไปด้วยก็จะได้ รับความสุขนี้ไปด้วยครับ
ค่ะ แล้วในเรื่องของการขยายเอาองค์ความรู้อะค่ะ ไปสู่ทหาร เรียกแบบนี้ก็แล้วกันค่ะ มีความยากเกิดขึ้นไหมคะตรงนี้
คือต้องต้องเรียนว่าเกษตรเนี่ยคือมันนำความเย็นมาให้ด้วย เรามีบ่อน้ำเรามีต้นไม้เรามีสีเขียวนะฮะเขาเข้ามาอยู่เนี่ยเขาก็ค่อนข้างที่จะมีความสุขอยู่แล้วแล้วก็พื้นที่เนี่ยเขาก็มานั่งทำกิจกรรมกัน นั่งคุยกันนั่งพบปะหารือกันในขณะเดียวกันเขาก็มีครูที่จะมาให้มาสอนในการที่ให้ความรู้เรื่องการเกษตรคือเขาใช้เวลานอกเวลาในการที่จะทำสิ่งเหล่านี้เขาก็เป็นการพัฒนาจิตใจด้วยแล้วสิ่งที่ผมที่สัมผัสได้ที่เห็นนะครับจากข้าราชการที่เขาเข้ามาเก็บ พืชผลทางการเกษตรเนี่ย จากการที่เขามาเก็บเนี่ยเขาเกิดความรู้สึกว่าสิ่งเหล่านี้เป็นของเขา
อ๋อ
และเขาก็มาใส่ปุ๋ยดูแลของเขาเองครับ
โอ๊ยน่ารักอืม
ครับอันนี้นี่เป็นสิ่งที่มันได้ในเรื่องของการพัฒนาจิตใจไปด้วย
คือเหมือนจริงๆแล้วได้ร่วมแรงร่วมใจกันในหลายๆภาคส่วนเลยไม่ใช่แต่เฉพาะคนที่อยู่ในหน่วยงานเท่านั้น
ใช่ครับ ครับ
นะคะ ตรงนี้อะฟังคร่าวๆแบบนี้แล้วก็อยากลงพื้นที่แล้วค่ะ อยากรู้ว่าปลูกอะไรกันบ้าง เก็บเกี่ยวได้จริงไหม นำไปปรุงอาหารเมนูไหนกันบ้างนะคะ สักครู่ค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะกลับมาติดตามกันต่อนะคะ ในช่วงเกษตรออนทัวร์ค่ะ
ครับ
เกษตรออนทัวร์ช่วงหน้าค่ะ ชัดพาคุณผู้ชมไปบุกสวนในเมืองกันค่ะ ที่กองพันระวังป้องกันสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม จะเป็นอย่างไรสักครู่กลับมาติดตามค่ะ เกษตรออนทัวร์ช่วงนี้ค่ะ ถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วเราไปลุยสวนในเมืองพร้อมๆกันเลยค่ะ ช่วงเกษตรออนทัวร์ช่วงนี้ค่ะ เรายังคงอยู่กับพันเอกพิสิทธิ์ตันกำเนิดนะคะ และแขกรับเชิญกิตติมศักดิ์ของเราอีกหนึ่งท่านค่ะพลตรีอรรถพงศ์พิชยาภรณ์ค่ะ รองเจ้ากรมการสรรพกำลังกลาโหมค่ะ จะมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับเราด้วยค่ะ สวัสดีค่ะท่านคะ
สวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับ
วันนี้อ่าเดี๋ยวทั้งสองท่านนะคะ จะพาเราชมแปลงเกษตรอินทรีย์นะคะ ของหน่วยเลยนะคะ เดี๋ยวเราเดินกันเลยไหมคะ
ครับผมครับ
ไปค่ะ
เชิญเลยครับ ที่นี่เป็นแปลงคล้ายๆกับเป็นแปลงเกษตรที่เป็นศูนย์การเรียนรู้ของหน่วยของกองพันระวังป้องกันนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ส่วนใหญ่ที่จะปลูกในในนี้จะเป็นพืชผักสวนครัวถ้าเป็นส่วนใหญ่
อืม
ซุ้มแรกที่เราเดินผ่านเข้ามาเนี่ยเป็นแฟงเป็นฟักนะครับ
โอ
เป็นฟักเขี้ยว เริ่มออกลูกแล้ว เริ่มออกลูกบ้างแล้วนะครับ
ค่ะ
อีกไม่กี่วันก็จะมีลูก
โอ้สามารถเก็บเกี่ยวได้เลย
เยอะเลยฮะ ตอนนี้ท่านท่านผู้พันท่านมีดำริให้ปลูกเป็นพืชผักสวนครัว เพราะว่ากำลังพลจะได้เรียนรู้ถึงวิธีการปลูกพืชปลูกผัก
ค่ะ
แล้วก็จะเอาไปต่อยอด
ครับ
ตอนที่เขาปลดประจำการไปแล้วนะครับ
อื
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเป็นนโยบายของท่านปลัดกระทรวงกลาโหม
ม ค่ะ
ที่อยากจะให้ชุมชนที่อยู่ใกล้ๆเนี่ยได้มาเรียนรู้และเอาไปขยายผลต่อด้วยนะครับเชิญเชิญทางด้านนี้เลยครับ
ค่ะ อา
ครับ เชิญครับ
พืชผักสวนครัวเนี่ยท่านผู้พันท่านปลูกไว้เยอะมากเลยนะครับ
ค่ะ
สิบ สิบชนิดนะยี่หร่านะครับ
ค่ะ
นะอันนี้ก็เป็นมะเขือนะครับมีทั้งมะเขือเปราะ
อุ๊ยมีผล
อ่านะครับ
นี่
มีทั้งมะเขือเปราะมีทั้งมะเขือยาวนะครับเก็บทานไม่ทันละฮะตัวเนี้ยมันออกเยอะมากเลย
ค่ะ ว้าว
นะครับ อันนี้ก็สามารถที่จะเอาไปขยายผลต่อได้เดี๋ยวนี้เขาจะมีการทำเกษตรในภาคเมืองภาคชุมชนนะฮะแต่ว่าจะเห็นว่าบางบ้านบางที่ไม่มีพื้นที่เลยนะแต่ก็พยายามที่จะทำเกษตรเช่นการทำเกษตรแนวตั้งนะครับแต่ว่าที่นี่กองพันระวังป้องกันเนี่ยท่านผู้บังคับกองพันท่านมีพื้นที่แต่เป็นพื้นที่เล็กๆก็เลยทำเกษตรแบบแนวแนวแนวราบ
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ขออนุญาตเรียนถามท่านพิเศษบ้างค่ะที่เมื่อสักครู่นี้บอกว่าเก็บเกี่ยวกันไม่ทันเลยเพราะว่าผลผลิตนี่ออกมาหนาแน่นมากๆนี่ส่วนใหญ่เอาไปปรุงทานเมนูอะไรกันบ้างคะที่นี่
ครับ ก็ส่วนใหญ่เป็นเมนูพื้นฐานของคนเมืองอะครับ
ค่ะ
ผัดกะเพราบ้าง
อ๋อ
แล้วก็เอามะเขือไปผัดทำกับข้าวกิน
นะฮะ
ในแต่ละมื้ออะครับ ก็ลดรายจ่ายได้เยอะเลยครับแทนที่จะไม่ต้องไปซื้อตลาด
อืม
ค่าใช้จ่ายเรื่องของค่าน้ำมันที่จะต้องขับรถออกไปซื้อ ค่าใช้จ่ายเรื่องของอ่าวัตถุดิบ ทั้งนี้ก็เดินลงมาจากที่พักอาศัยก็มาเก็บได้เลยครับ
อ๋ออื ม
นอกจากที่จะเป็นพืชผักสวนครัวแล้วก็ยังมี ไม้ผลไม้กินได้อีกด้วยนะครับทุเรียนนะครับเราก็ปลูกไว้
อา ค่ะ
มะม่วงเราก็ปลูกไว้
คือในพื้นที่ที่แสงแดดเขาเท่าๆกันแบบนี้ค่ะ มีต้นไหนไหมคะที่ต้องได้รับการดูแลพิเศษจะมีปัญหาจุกจิกหน่อยค่ะในแปลงนี้
เอ่อส่วนใหญ่ก็เราเลือกไม้ที่บำรุงรักษาหรือว่าดูแลง่ายๆนะครับแต่ว่าเราก็มีครู ซึ่งความรู้เนี่ยเราได้มาจากอ่าทีมงานของจิตอาสามาให้ความรู้กับพวกเราแล้วก็ครูเหล่านี้เขาก็สามารถที่จะมีเทคนิคในการที่จะดูแลให้พืชผลทางการเกษตรเนี่ยมันสมบูรณ์แล้วก็
ค่ะ อืม
ป้องกันในเรื่องของโรคของอ่าพืชผล ครับ
ขนาดว่าไม่ใช้ยาฆ่าแมลงเลยเราปลอดสารเคมีเลย
ครับที่นี่เราไม่มีการใช้ยาฆ่าแมลงครับ
นะคะ ก็สามารถ คือมีองค์ความรู้ก็สามารถดูแลเรื่องของวัชพืช เรื่องของสัตว์ต่างๆได้ด้วยนะคะ
ครูครูที่ท่านผู้พันว่าเนี่ยก็เป็นกำลังพล
ค่ะ
ของ พันระวังป้องกันนี่เองนะฮะเป็นลูกน้องของท่านผู้พันนี่แหละ
ครับ
อืม
เป็นกูรูแล้วก็เป็นครูเรื่อง การปลูกเรื่องดินเรื่องการดูแลเรื่องน้ำ
ค่ะ
เรื่องปุ๋ยนะครับ
ค่ะ
เป็นลูกน้องของท่านผู้พันนี่เอง
ค่ะ
ครับมีโรงทำปุ๋ยเอง
ว้าว
ของที่นี่นะครับโรงทำปุ๋ยของที่นี่
ค่ะ
นะฮะ
โอ
อ่า
้
ก็จะใช้ วัตถุดิบนะครับจากของที่เหลือ ที่เหลือที่เนี่ยก็คือเมื่อจะเป็นพวกเศษอาหารพวกผักพวกอะไรพวกนี้นะครับจากที่น้องๆทหารรับประทานแล้วเหลือจากโรงอาหารของหน่วยนะครับก็เอามารวมกันที่นี่แล้วก็
ค่ะ
เข้าไปในเครื่องนี้
อืม
นะครับประมาณสักยี่สิบนาทีประมาณนี้ก็จะออกมาเป็นปุ๋ยนะครับอ่า
ค่ะ ว้าว ครบวงจรมากๆเลยเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเราคงได้มาดูกัน
ครับ อ่าครับผมครับ
นะคะในเรื่องของการทำปุ๋ยนะคะตอนนี้ค่ะอยากไปเห็นโมเดลการปลูกการเกษตรแบบอินทรีย์ค่ะ
ครับ
แบบที่ในรูปแบบของข้างตึกข้างอาคารกันบ้างค่ะ ช่วงนี้นะคะเราต้องกราบขอบคุณนะคะ ท่านพันเอกพิสิทธิ์นะคะ ที่มาให้ข้อมูลกับเรา แล้วก็พาเราเดินชมแปลงเกษตรอินทรีย์ด้วยนะคะ
ครับ
ขอบพระคุณมากๆค่ะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
แต่ว่ายังคงต้องรบกวนท่านพลตรีอรรถพงศ์นะคะ พาเราไปดูในส่วนของแปลงเกษตรที่อยู่ข้างอาคารข้างตึกกันนะคะ ไปกันเลยค่ะ
ครับ
คุณผู้ชมคะตอนนี้ค่ะ ท่านอรรถพงศ์นะคะ ก็พาพวกเรามาเปลี่ยนบรรยากาศนะคะ มาอยู่กันที่สวนเกษตรเชิญตามสบายบ้าง ซึ่งจริงๆแล้วแนวคิดของแปลงเกษตรตรงนี้เนี่ยค่ะ อยู่ข้างสิ่งปลูกสร้างซึ่งเป็นตึกเป็นอาคารเลย ให้ท่านช่วยเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
ครับ ก็ ถึงแม้ว่าเราจะมีพื้นที่น้อยนะเราอยู่ในเมืองนะครับแต่ว่าก็สามารถที่จะทำเกษตรได้
ค่ะ
นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งตรงนี้เนี่ย ท่านปลัดกระทรวงกลาโหมท่านพลเอกณัฐอินทรเจริญ ท่านเห็นว่าข้าราชการนะเนาะ เงินเดือนเราก็ไม่มาก
ค่ะ
นะครับไม่มากแล้วก็มีอะไรที่จะพยายามลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนได้ท่านก็จะพยายามหาโครงการมาให้ตรงนี้ก็สวนเกษตรเชิญตามสบายนะครับก็เป็นโครงการหนึ่งนะครับที่
อืม ค่ะ
ท่านทำให้กับกำลังพลของสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมที่เรียกว่าสวนเกษตรตามเชิญตามสบายเนี่ยเพราะว่าใครก็ได้ที่อยู่บนอาคารคอนโดที่พักเนี่ยนะครับเป็นข้าราชการเป็นครอบครัว
ค่ะ
นะครับลงมาเก็บได้เลย
โอ
ผักทุกชนิ้ดทุกอย่างนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เป็นผักที่เกิดจากโครงการจากกองพันระวังป้องกันนะครับมาดำเนินการให้โดยใช้
ค่ะ
กำลังพลของหน่วยเองแล้วก็ใช้ความรู้จากเกษตรทฤษฎีใหม่มาแล้วก็พวก ปุ๋ยพวกอะไรพวกนี้เราก็ทำขึ้นมาใช้เองทั้งนั้นเลยนะครับ
ค่ะ อา เป็นการขยายผลต่อยอดนะคะ อีกพื้นที่หนึ่ง
ครับ
นะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครดูนะคะ มีพื้นที่เล็กๆ อยู่ตรงข้างที่อยู่อาศัยนะคะ หรือว่าอยู่คอนโด อยู่อพาร์ตเมนต์อย่างเงี้ย สามารถที่จะทำตามได้ นี่ค่ะ โอ้โฮ เม็ดใหญ่มากๆใช่ค่ะ
งามมากเลยครับ ครับ
เรียกว่าได้ความรู้กันครบวงจรนะคะ คุณผู้ชมวันนี้นะคะ เรื่องของเกษตรทฤษฎีใหม่นะคะ ตั้งแต่ต้นทางการประยุกต์เอาองค์ความรู้มาใช้นะคะ จนถึงขั้นตอนของการลงมือทำเก็บเกี่ยวผลผลิตนะคะ มาหล่อเลี้ยงชีวิตได้ ประหยัดไปได้เยอะเลย และที่สำคัญทุกคนก็ได้ใช้เวลาร่วมกันด้วยนะคะ วันนี้ขอบพระคุณท่านอัครพงษ์มากๆนะคะ ที่มาให้ความรู้กับเราตลอดทั้งรายการ ขอบพระคุณมากๆค่ะ
ครับ
พักกันสักครู่เดียวค่ะ ช่วงหน้าฉันจะพาไปทำปุ๋ยจากเศษอาหารค่ะ คุณผู้ชมมีเศษอาหารที่ทานเหลือทิ้งกันทุกวันใช่ไหมคะ เราไปดูวิธีการแปรรูปเศษอาหารเหล่านี้ให้กลายเป็นปุ๋ยกันค่ะ คุณผู้ชมคะช่วงเกษตรพาทำวันนี้ค่ะ เรายังคงได้รับเกียรติจากท่านอรรถพงศ์นะคะ กับเรื่องราวของปุ๋ยจุลินทรีย์ชีวภาพนะคะ ที่ได้จากเศษอาหารด้วย ก่อนอื่นเลยต้องเรียนถามท่านว่าเศษอาหารตรงนี้เนี่ยมีที่มาจากตรงไหนคะ
เศษอาหารที่นี่เราไม่ทิ้งนะครับที่กองพันระวังป้องกันเนี่ย เรามีน้องๆนะครับทหารกองประจำการนะครับรับประทานอาหารเสร็จแล้วเศษอาหารนี้เป็น ทรัพย์สมบัติที่มีค่าของเรานะครับนะเราก็นำเศษอาหารเนี่ยมารวมกันแล้วก็เอามาทำเป็นปุ๋ยจุลินทรีย์ชีวภาพ
โอ้ ตรงนั้นก็จะเป็นเศษอาหารคือออกมาที่เหลือจากที่เรารับประทานกันก็คือเป็นลักษณะแบบนี้เลยใช่ไหมคะอา
ใช่ครับนี่คือที่มาจากโรงเลี้ยงของน้องทหารกองประจำการนะครับเราก็เก็บรวบรวมมานะครับแล้วก็มาเข้าเครื่องย่อยสลายนะครับแล้วก็มีส่วนผสมส่วนผสมเนี่ยจะมีดินมีจุลินทรีย์
ค่ะ
แล้วก็เป็นเศษอาหารสามอย่างนะครับเข้าไปปั่นผสมกันในเครื่องนะครับเดี๋ยวจะให้น้องลองทำให้ดูนะครับ
ค่ะ ได้เลยค่ะ
นะฮะ
ขั้นตอนเริ่มแรกเลยเราเริ่มจากอะไรคะ
เริ่มแรกนะครับก็จะเป็นหัวเชื้อก่อนนะครับหัวเชื้อเนี่ยจะเป็นส่วนผสมของดินแล้วก็จุลินทรีย์ นะครับ
ค่ะ
ผสมใส่เข้าไปนะครับส่วนหนึ่งต่อไปก็จะเอาเศษอาหารนะครับ ใส่เข้าไปในเครื่องเครื่องนี้ก็จะทำการย่อยนะครับก็จะปั่นย่อยให้เศษอาหารกับจุลินทรีย์แล้วก็ดินนะครับผสมกัน
ค่ะ
นะฮะผสมกันก็จะใช้เวลาในการปั่นเนี่ยประมาณยี่สิบนาที
อ
นะยี่สิบืนาทีถึงจะใช้ได้นะครับเครื่องอัตโนมัติพอปั่นยี่สิบนาทีเสร็จแล้วก็
ม
เราก็กดให้ ออกมานะครับอันนี้ก็จะสามารถที่จะนำไปเลี้ยงปลาได้เลยนะครับออกจากเครื่องเรานี่นะ โยนให้ปลารับประทานได้เลย
อืม
นะครับ แล้วก็ ที่จะทำเป็นปุ๋ยนะครับก็จะต้องมีขั้นตอนอีกนะครับเดี๋ยวจะต้องไปทำเป็นขั้นตอนที่ทำเป็นปุ๋ยนะครับ
ค่ะ ได้ค่ะ
แล้วก็ใช้ประโยชน์ได้จริงๆนะครับพืชผักสวนครัวที่ปลูกในกองพันก็ใช้ปุ๋ยจากที่นี่นะครับนอกืจากนั้นแล้ว
อ ม
ยังเหลือ เอาไปจำหน่ายได้อีกนะครับทุกวันนี้ก็ไปวางขายที่สวัสดิการของกองทัพอากาศ
โอ้ ค่ะ
นะครับ
จำหน่ายถุงหนึ่งราคาประมาณเท่าไรคะ
ถุงหนึ่งถูกมากเลยครับถูกมากๆถูกกว่าปุ๋ยอินทรีย์ จากตามท้องตลาดเยอะเลย
โอ
นะครับ
้
ถุงหนึ่งยี่สิบบาท นะยี่สิบบาทเท่านั้นเอง
ถูกมากๆใช้ได้นานด้วยนะคะอา
นะครับเดี๋ยวจะไปดูกันว่าถุงหนึ่งมีขนาดไหนนะยี่สิบบาทไม่ใช่ถุงเล็กกระติดเดียวนะฮะถุงใหญ่มากยี่สิบบาทนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะหลังจากขั้นตอนนี้แล้วนะคะก็คือเป็นเศษอาหารร่วมกับหัวเชื้อนะคะพอลงไปผสมกันแล้วใช้กระบวนการตรงนี้อยู่ประมาณยี่สิบนาทีแล้วหน้าตาจะออกมาเป็นยังไงคะท่าน
ครับ
ค่ะเราไปดูกันเลยค่ะ
เดี๋ยวไปดูฮะ
ผ่านไปแล้วยี่สิบนาทีนะคะและนี่ค่ะคือหน้าตาของส่วนผสมที่เราได้ออกมานะคะแต่ว่ายังไม่เสร็จใช่ไหมคะท่าน
ครับ ยังไม่เสร็จจะสังเกตว่าตอนก่อนเข้าไปเนี่ยกลิ่นจะแรงมากเลย
อา ใช่ๆ
นะครับ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้แทบจะไม่มีกลิ่นแล้ว
อ
นะครับเนื่องจากว่าเราได้ใส่จุลินทรีย์เข้าไปด้วยนะครับกลิ่นจะเบาบางมากเลยนะครับ
ืม ค่ะ อา ค่ะ หลังจากขั้นตอนนี้พอได้ออกมาเป็นเปียกๆเป็นลักษณะที่เข้ากันแล้วเศษอาหารกับจุลินทรีย์แล้วเราเอาไปทำยังไงต่อคะ
หลังจากที่ได้มาเป็น ออกมาจากเครื่องนะครับต้องเอาไปผ่านการตากแดดก่อน
ค่ะ
ตากแดดเพื่อจะทำให้มันหมาด
อ๋อ
นะฮะ หมาดเพื่อจะได้ทำให้ปั้นเป็นก้อนได้
ค่ะ
นะครับตากแดดอยู่ประมาณสามวันนะฮะสามวันนะครับแต่ต้องแดดดีๆหน่อยนะ
อืม ค่ะ
อย่าอย่าโดนน้ำโดนฝน
อืม
นะครับ หลังจากที่หมาดหมาดได้ที่แล้วพอที่จะปั้นขึ้นรูปเป็นก้อนได้
ค่ะ
ก็จะไปเข้าเครื่องนะครับ
อา มีเครื่องอัดเป็นก้อนอยู่ทางนี้ค่ะคุณผู้ชม
อ่า ครับ
นี
ก็จะมาที่เครื่องนี้นะครับอาจจะลองลองเข้าเข้าเครื่องดูนะครับอ่ะครับนะก็จะนำที่ตากได้หมาดแล้วนะครับมาเข้าเครื่องแล้วก็เดี๋ยวน้องก็จะหีบออกมานะครับหีบออกมาก็จะกลายเป็นเม็ดๆนะครับเป็นเม็ดเป็นแท่งยาวๆนะครับแต่ละวันแต่ละวันนะครับเราก็จะใช้เศษอาหารจากโรงเลี้ยงแล้วก็มาทำแบบนี้ได้ประมาณวันละ
่ ค่ะ
ยี่สิบถึงสามสิบ กิโลนะต่อวัน
โอ้โฮ เยอะเหมือนกันนะคะ
นี่ก็ถือไม่ไม่ได้ทิ้งไปที่ไหนเปล่าๆนะครับนะนะก็จะให้น้องๆหีบออกมานะครับไหนลองออกไหมโอเค
อืม อุ๊ย อุ๊ย
ก็จะเลื่อนไหลออกมาแล้วนะครับแบบนี้นะครับนะ
เป็นเส้น ๆ เล็ก ๆ นะคะ
กรรมวิธีคล้ายๆกับทำก๋วยเตี๋ยว
อา
อ่าคล้ายๆกันครับแต่ว่าอันตรงนี้ยังเอาไปใส่ต้นไม้ไม่ได้
ค่ะ
นะครับเพราะว่าเอ่อมันยังมีความเหลวอยู่ถ้าเกิดว่าเอาไปใส่ต้นไม้ก็ละลายไปเลย
อืม ค่ะ
นะครับก็ต้องเอาไปตากแดด
อา
นะฮะเราไปตากแดดอีก
นี่นะคะ
สองวันนะครับก็จะเป็นลักษณะนี้นะฮะตากแดดจนกระทั่งเอ่อเป็นก้อนแข็งก็แพ็คใส่ถุงแล้วก็ขาย
ค่ะ อืม
แต่ที่ต้องทำแบบนี้เพราะว่ามันจะคงสภาพอยู่ได้นานกว่า นานกว่าที่จะเป็นแบบที่เปียกๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ และนี่ก็คือรูปแบบของถุงที่เมื่อสักครู่นี้ท่านอรรถพงศ์บอกว่า ยี่สิบบาท
นี่ฮะ เนี่ยครับ
ถุงใหญ่มาก
เนี่ยยี่สิบบาทนะครับถุงใหญ่มากแล้วก็ในหนึ่งแปลงนะครับที่มีขนาดความยาวสองเมตรกว้างหนึ่งเมตรใช้สิบห้าตัวเอง
ค่ะ โอ้
สิบห้าตัว
หมายถึงว่าเรานับ ๆ หยิบออกมาเนี่ย หนึ่งเส้นเราเรียกว่า
ครับ
หนึ่ง ตัว อย่างเงี้ยเหรอคะ?
ครับ
อา
ก็เป็นเป็นเส้นๆเป็นตัวตัวนะครับลักษณะแบบนี้นะค่รับสิบห้าตัวต่อความกว้างหนึ่งเมตรความยาวสองเมตร
นี โอ้โฮ เพราะฉะนั้นเนี่ยใช้ได้นานมาก
อ่าฮะ
ๆ แล้วก็ใช้ในพื้นที่ได้กว้างมาก
จะได้นานครับ
ๆ เลย
ครับ
นะคะอา
ครับ
เห็นไหมคะคุณผู้ชมว่าเรื่องของเศษอาหารที่เราทานแล้วก็เหลือทิ้งเหลือขว้างทุกวันนะคะ ถ้าเกิดว่าเรามีองค์ความรู้นะคะมาประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะ
อือฮึ
ก็สามารถเป็นประโยชน์กับสิ่งแวดล้อมได้นะคะ
ครับ
แล้วก็ช่วยลดปริมาณของขยะได้ด้วยนะคะ วันนี้ขอบพระคุณมาก ๆ นะคะ ท่านอรรถพงศ์ที่มาให้ความรู้แล้วก็มาอยู่กับเราตลอดรายการเลยวันนี้ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ครับ ครับ ครับ
หมดเวลาของรายการเกษตรช่อง ห้า พัฒนาชุมชนแล้วค่ะ คุณผู้ชมสามารถรับชมรายการได้ย้อนหลังนะคะ ทาง Facebook และทาง YouTube เกษตรช่อง ห้า พัฒนาชุมชน รวมถึงทางสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ตามที่ขึ้นอยู่ทางหน้าจอเลยค่ะ และอย่าลืมนะคะ กลับมาพบกันได้ใหม่เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปทางช่อง ห้า เอช ดี วัน แห่งนี้ค่ะ วันนี้ชัดและทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ